ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนบ่ว่าสิอยู่ทางในหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพออ่าน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ โดยโดยมื้อนี้เฮากะ อ่ามา หาหนูคำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยโอ้ยเนาะ นี่นี่พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนฮอดซานเลยเพิ่นเลย สิมาส่องเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นอ่า เป็นไข้มื้อก่อนนะเนาะ ดีขึ้นหรือยังพี่น้องเอ้ยเมื่อวานก็บ่ได้เข้ามาเฮาก็ได้เนาะ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าติโตมีฝายอีกได้พี่น้องเอ้ยทางนี้ เป็นฝายของไผเด้เนาะ อืมปูปลาหน้าน้ำกุ้งซิว คือสิมี คือสิหลายเฮาวะ อืมไปพี่น้องไปไป ย่างไปหาเพิ่นก่อน ไปโอ้ไปล่มน้ำกัน อ้าวพักกระเทศยังดีเนาะ ฮะ อ้าว ไล่ปวก โอ้ยโดยโดยโดย
กินข้าวขาดไปแล้วนี่อ่ะ
โดยสบายดีพ่อใหญ่ โดยสบายดี โอ้บ่ได้ไปตึงแฮบ่มื้อนี้ บ่ได้ไปเพิ่นว่า โอ้มันขึ้นนภาน่ะบ่ อ้าโธ่ไม้จนมุนหมด อ้าโธ่ เอา จนหลุดออกเนาะ ระวังเด้อระวังเด้อนี่ อย่ามันหลุดลงมาใส่ โดยสบายดีสักคำ โดยสบายดี
ไล่พวกไล่พวก
ไอ้ตัวโน้สบายดีปะลุง เออเอาขนมเนี่ยเอาใส่นัชชาได้ซะ เอาถุงหนึ่งเด้อเอาถุงหนึ่งให้นัชชาถุงหนึ่งใส่น้องนัชชามาเอาลูกพี่พี่มาพี่ อ่าที่เท่าผล
แม่งก็เบิ่งอยู่กับมือไปคือประจักษ์ขอบปวกถึงเฮือนว่าว่าเบิ่งไว้นี่
อืม เออ เออเอานี่ เออเอออ่ะทุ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 ปลาลุงเลยเด้อ ทุปลาลุงทุ อ่ะทุเด้อ สบายดีปลาลุงโอ้ยเป็นแต่สั่งเสียเด้ เมืองเมืองลุงแกให้ดูผมเพิ่นยื่นมาให้เราได้พี่น้องเอ้ยน่ะไอ้ตัวโน้ก็ให้แกให้อีกละ โอ้ยเอาลูกอ่ะ โอ้ยเบิ้งลุงแกให้ โอ้ยพุ่น มาอยู่ยังในแดดเนี่ย มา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 ห่มไปเร็วเร็วเร็ว ลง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  เดี๋ยวนี่ลุงแกะให้แล้วเนี่ย อ้าว มาลงมามา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตากแดดตากไง โอ้ย
อ้าวเที่ยงสิรุดออกแล้วบาดสิไม่ได้อยู่
เอา
นี่เด้นี่นี่นอนนี่นี่
ปวกเขาบ่
มีการขาด
เอาแล้วก็ปูนกูมาหาเลย
โอ้ยเนาะ
เอามันจะไปตั้งอ่อน
ใช้ตะปูโอ้ยระวังเหยียบได้ โอ้ย โดยโดยโดยเบิ่งเบิ่งเบิ่งปวกขึ้นมันขึ้นเสาได้พ่อใหญ่
เจ้าเนี่ยบ่เจ้าเลย
นี่เสานี้ โอ้เด้เด้เด้นี่ขี่มันนี่พี่น้องเอ้ย มันใช้ละกล้องก็ได้คือมืดแท้ ไม่แตกไม่แตก ไม่แตกแล้วมันขึ้นน้ำมองไม่นี่ อืมอยู่ในซอกนี่พี่น้องเอ้ย โอ้พากันไล่ปวกวะ
นี่เด้
อืม โอ้ยเนาะ
เบิ่งได้เบิ่งได้มันคู่ถือไง
อืมอืมอืม
โอ้ยอยู่ในขาก็ถึงก็มีว่ะ
ในข่าวอะไร มันเป็นไม้หยังพ่อใหญ่มันคือกัดได้กัดดีแท้
ไม่กุ้งแหละปวกปวกมั้นหอมเด้
โอ แมนแมนแมน
มันแตกน้อยหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นไปแล้ว
เจ้าบ่เจ้าฟังเนาะ
แมนเสาว่าเสาพังเสาเฮาบ่ได้ตั้งคันแม่นว่าเสาตั้งคืออันหลังนั่นน่ะก็สิไคอยู่ มันสิบ่ขึ้นบันได อืม พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่นะ บ่ไอ้โตโน่ยังบ่ได้กินอยู่ ปาที่เถอะฟู พากันไล่ปวกคนว่าพี่น้องเอ้ย
กินข้าวสวย
อ่า
ข้าวเช้าเคยกินหวังได้ฮะ
เนี่ยเรียกเงื่อนข่อยก็ได้พ่อใหญ่เอ้ย จนไม่มั่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้นี่เนาะนี่นะเฮ็ดแต่ห้อยมันเบิ่งเด้อ มันเข้ากินแป้นได้นี่นะ นี่
นี่นะนี่มันกัดสิขาดเลย
นี่นี่นี่หมอง พี่น้องเอ้ย มันกินแป้นได้นี่นะ
นี่นี่มันกัดสิขาด
โอ้เจอเลยเลย
เอ้ยเนาะ ป้าลุงว่าสาวอันคำคือบ่พาลูกลงมาอยู่เย็นเพิ่นว่าอยู่ตารางตะลุ่มตารางมันจังเย็นเพิ่นว่า ปูสาดปูหยังอยู่ทางล่างเนี่ย
แม่หนูไม่ใช่ปวด
ลูกไม่เป็น อันลูกไม่แต่จากร้อยลงน้ำพายเนาะบัวลงมาแล้ว
เออคันลงมาลุ่มน่ะไหน
เออแล้วจะแม่เพ้อผัดพากันจุ้งแขนลงน้ำได้
อยากไปน้ำพู
อืม
อ้าว
พาลูกลงมา
โดยโดยโดยอืม
อยู่ทางเทิงแหละ ก็มีขอบอ้อมไว้
โดยโดยโดยชุมพ่ออัน อ่าป้าลุงว่าเอ้ยสาวขำคือบ่พาลูกลงมาอันอยู่ทางลุ่มทางล่างเพราะได้ อ่า มันเย็นมันอันนี้แน่เพิ่นว่าโอ้หัก หักษายากเนาะบางทีเฮาเพ้อผัดยันเขาเจ้าลงไปดินน้ำเนาะอันไหนก็ได้โอ้ยเนาะ
คอยเพ้อเห็นนั่นเห็นนี่นะ
เล็กน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย
จูงแขนกันลงน้ำไปลงน้ำพอได้เถื่อแล้วนะชา
เออ นัชชานี่ได
ได้ไม่เห็น
อ้าว เอ
นี่แต่ก็ ลงไปกับอ้ายแล้วเนาะมันผู้น้อยเด้มันเอากันบ่ได้
อ โดยโดยโดย
มันน่าไปก็เผา
ถูจักปีแล้วก็นัชชานี่
สามปีปลาย
สาม
ปีปลาย
เออปีปลาย
ที่ไปนะครับ
พอท่านจักอีหยังพี่น้องเอ้ย
โตโน่โตโน่สามปีโตโน่
เออตัวโน้นนะสามปีปลายฝายนี่เป็นห้องชุมเจ้าบ่หรือจังได ฝายน้ำเนี่ย
ไปให้เอื้อให้น้อง
ฝายของน้องสาวขอเฮา
เอาให้น้องแล้ว
โอ้
ข้างนอก
ของน้องพ่อเจ้าเนาะ น้องพ่อใหญ่
สาวละ
อืม อ่ะผู้เจ้าผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้อยู่บ่หรือแนวใด
อยู่อยู่
เจ้าคนอยู่ไทย
อืม โดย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 ผู้เจ้าเพิ่นอยู่ไทย อืม
ตอนนั้นน้ำยังละลายเนี่ยผู้จูงแขนกันลง
อันน้อยๆสองคนนี่นะ
อ๋อมีแต่ว่าอ้ายพาไปงมหอยหอยผู้นี้มันก็แล่นตามหลังมันบ่จ้ะ
โอ้ยแม่นนั่นแหล้ว เจ้าระวังเด้อสักคำเอ้ย
พาไปงมหอย ยังว่าบ่พามาตลาด
อ่า โดยโดยโดยเนาะ เฮานึกว่าพายซุมเจ้าได้ หักอัน ตึกแฮหรือว่าซุมเจ้าสอนกุ้งสอนหยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าล่ะว่า
บ่ได้ว่างมหอยสอนกุ้งสอนปลา
อืมหาอยู่หากินเนาะ โอ้โดยโดยโดย
ก็ให้กินคือเก่า
โดย
คันสมมุติว่าอยากเฮ็ดไร่ใส่นาก็อยากได้น้ำ
เพิ่นก็ให้ดูดเอาเนาะ
เอออยากได้น้ำตกกะตกหยังเพิ่นก็ให้ดูดเอา
ดูเอา
อืม มื้อน่ะพ่อใหญ่ไปตึกแฮอยู่ไสซะมื้อน่ะข่อยมาคือบ่พ้อ
ควายหมดเลย
ฝายหมู่บ่
ควายน้องชายเลย
โอ้โดยโดยโดย ไปตึกหามา สู่ลูกสู่หลานกินเนาะ
เลย
ได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
พอได้กินเนาะ
เลย
โอ้ปลาคอปลาดุกนี่บ่
ประกอบด้วยเก่ง
ปลาเค็งเอ้ยนั่นโดยโดยโดยพอได้อยู่ได้กิน แหแหก็มีเนาะ
บ่มีได้
เดี๋ยว
บ่มี
เฮ้ยบ่มีแห
บ่มีแฮได้
บ่มีไปอยู่กับเจ้า
โอ้ไปไปตึกน้องเข้าเจ้าเลยอันเอาอาอาศัยเอาแหเข้าเจ้าตึก
โดยยืมแหก็เจ้า
โอ้โดยโดยโดย
ยืมแฮพี่น้องมาแล้วเด้
เออเอานึกว่ามีแห
บ่มีแหก็
คันมีแหยังว่าอันตึกน้องเจ้าของนี่เนาะ
น้องเจ้าของก็เขาบ่ปล่อยปลาเกือบ ละเช้ามาปล่อยแล้ว
เออ
เราก็ให้ตึกอยู่ดอกตึกผู้เดียวมันบ่ได้ดอก
เออเออ มันผัดน้อง
แล้วเขาเจ้าก็ให้ตึกอยู่ถ้าบ่มีแนวกินบ่ลูกบ่หลาน
อืมเข้าเจ้าก็อนุญาตให้ตึกเนาะแต่ว่าคะแนนอย่าเอาไปขายเนาะเรือล้นพ้นประมาณเข้าเจ้าก็
อืม
พอดีเอาหมูมาตึกนะให้ตึกผู้เดียวมันบ่ได้
สิว่าเด้ โอ้ว่าง่ายเพิ่น
สมมุติว่าพ่อเขานี่อยากตึกให้สู่ลูกสู่เต้ากินน่ะเพิ่น
เพิ่นให้ตึก
เจ้าของผู้ปล่อยปลาน่ะเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นก็ให้ตึก้
โอ แต่ว่า
หมูหมูมาตึก
บ่ให้เอาหมู่มาเนาะ
โดย
โอ้บ่ตีเข้าเจ้าแล้วเฮ้ยเนาะน้องเข้าเจ้าป่าเข้าเจ้า
บ่ให้เอาหมูมาตึก
โดยโดยโดยแต่ว่าคันลูกหลานอยากกินอ้ายอยากกินเพิ่นก็บ่ว่าเนาะโดยโดยโดยอืมรถแล่นดีเนาะถนนซ้ายนี่ก็ได้โอ้โอ้ยควันกรุ๊บไปอีกเลยพี่น้องเอ้ยอืม
เพิ่นบ่ได้คอยแล่นออกคนทางดอกเพิ่นอยากลงแต่น้ำเด้อ
อันช้องน้อยนี่ได้
เอออยากลงแต่น้ำพากันไปเก็บหอย
ปาดโถ ยังสิเอาขนมมาป้อนลุงอีกนะบ่โอ้ยลุงบ่กินลุงบ่กินลุงบ่กินเออว่ายังบ่เป็น
อย่าไปใกล้
พี่ผู้นี้เว่าเป็นนะพี่น้องเอ้ยนี่สุดยอดนี่นะซ้ำกันกับเจมมี่ลูกน้องแอนจี้เลยดื้อคักตามภาษาเด็กน้อยอะไรพี่น้องเนาะอืมโดยโดยโดย
แม่บอกนะพี่ก็จะ
เอาเอาเอาลุ่มเลยนะเป็นยังไงเข่าอันอันนั้นแล้วบ่
ทันได้กิน
บ่อันเข่าอันชานตัวซื้อมาให้นะ
ทันได้กิน
ท่าน
ยังไม่คิด
ยังบ่ทันได้อันนั้นบ่
เออเฮากินแต่สู้เฮาดิ
โอ้ยังบ่ได้เจาะ โอ้เข่า
ทันได้เวิดตัวนั้น
ยังบ่ทันหมดเนาะ
โดยเลย
ทันได้เวิด
โอ้โดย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 ยังบ่ทันได้เจาะกินเพิ่นว่าอืมนึกว่าอันเจาะกินแน่เลยยังเนาะ
ยังเลยื
อ มโดยโดยโดยสาวสุยบ่ได้เข้ามาบ่
บ่ทันได้เห็นเพิ่น
อืมสาวสุยยังบ่ทันได้เข้ามาเพิ่นว่า
ทันได้เห็นเพิ่นอยู่ไส
โดยโดยอันนั้นสิเป็นเถียงอันผู้ใดสะดังนะ
ยังพี่น้องมาใกล้เคียงนี่แหละ
อืมผู้อันแฝดเท่าไรก็
แปดสามหั่นดิ
แม่นบ่หลังนี่บ่
แม่ล้างนั่นแหละ
โดยโดย
โอ้เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านบ่หรือจังได
ต้นน้ำมันสิตัด
เอาปลาเลยเลยก็เมียเนี่ย
โอ
เขาอ้ยู่บ้านหมอแจกน่ะอยู่บ้าน
อยู่บ้านหมอแจกอยู่บ้านอยู่บ้าน
โดยแต่ว่า
โดย
พ่อนะพ่อนะอยู่บ้าน
โดยลูก
โดย
เมียนะเมียนะพาลูกไปปักเซ่
เมียพาลูกเมื่ออยู่เลยปะครับผม
โดยโดยโดยโอ้บ้านบ้านเพิ่นอยู่ปากเซเนาะอืมเถียงพ่อ
มา
ขนมสิ
เสียงพ่อลูกสาม
พ่อแม่ลูกสามพี่น้องเอ้ยอืม
หัวขึ้นคือกันนะอายเขาจะเหมาะมากสิ
อันนั้นไหน
โดย
โอ้
หัว
เถียงเฮาคันเฮาบ่อันตั้งเสาปูนทั้งพื้นแล้วขึ้นเลยแหล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นดินโคกดินอันนี้ปลวกหลายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอืม
ต้มน้ำร้อนลวกเท่าได้เถื่อมันก็บ่ได้ตาย
อันนี้ได้
ต้มน้ำร้อนเทใส่
เออต้มน้ำร้อนที่ใส่ก็เอาบ่อยู่นางอันสำคัญมาพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
แม่สิกบเธอเผา
โดยโดยล้างล้างนะบ่ได้ขึ้นเนาะปวกนะเนาะโอ้โดยโดยโดยหากระวังได้เพราะว่าอันมันมันเป็นไม้ตอกใส่กับเสาน่ะระวังมันลักขึ้นได้นะยามฝนระวังเด้อโดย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  อืม เช้าคักแล้วว่าเป็นไข่นะสาวคำ
แล้ว
โอเคแล้วแมันบ่ป้าที่เท่าพี่น้องเอ้ย มาเมื่อก่อนยังอยากอันอายุเพิ่นว่ายังบ่ทันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใด ยากินเบิดบ่ยา
กินกินเบิดทั้งสดแล้วก็
เออแล้วก็เช้าเลย
ให้พอกินบัด
อืมเอ้า
อยากปวดหัว
ผู้ใหญ่ก็ปวดหัวคือกัน อ่าทบไป
หัว
ตากแดดไปตึกแฮมือน่ะบ่จัก
แห้แข่งแดดค่ะเด้
อืม ก็เลยปวดหัวบ่ให้เพิ่นกินบ่
โอ้ลูก ไปทิมอยู่พุ่น
เออใส่ถุงขยะเด้อลูกเด้อถุงขยะแม่เจ้าเฮ็ดอะไรเลยนะ เร็วๆป้อนลง
อืมเดี๋ยวจะไปจุด
เออโอ้ยแนวนั้นละบ่เฮ้ย เออป้อนลง โอ้คือเก่งแท้ อืม <laughs> โอ้ฝนฝนฝนเก่งคักขนาด
อืม
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยโอเคเอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้ มาเยี่ยมมายามสาวคำมาถามข่าวถามข่าวเพิ่นว่าเพิ่นเศร้าหรือบ่เป็นไข้ก็ได้เนาะ
เอาแล้ว
โดยโดยเศร้าแล้วเนาะโอเคเนาะ ไว้สำนี้ก่อนขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ
เออ
โดยโดยพ้อกันใหม่คลิปนะสำหรับคลิปนี้สำบายดีสำบายดี